เธอมาพร้อมเหตุผลหนึ่งมากมายที่จะไป
ผ่าน
ฉันจะหายไปตลอดกาล อยู่ไหนนะ เอ้ยอยู่ในพุ่ม เนี่ยมันจะเล่นยังไงอ่ะ โอ้ เออทำไมเราต้องเป็นคนตายก่อนไมโอวะเอ้ยไม่ใช่ ตายก่อนทูเลนวะ โอ้ย สามทาง
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เราจะมาโชว์หน่อยไม่ได้โชว์เลยแพ้รัวๆก่อนเธอจะไป ขอร้องเธอเอาแบทแมนด้วยเรื่อย เธอมาพร้อมเหตุผลหนึ่งมากมายที่จะไป
เสียงไม่พอด้วย
เพราะเพราะ
เพราะ
ไม่พอจริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
ไม่โกหกเหรอ นี่เขาแอบเสียงกันทั้งนั้นแหละ ผมไม่ได้ตั้งใจร้องแค่นั้นเอง
สามร้อยแหละ กูไม่เห็นตังค์ทอนสักบาท
เสียเซลล์เลยไม่เพราะ
Seeds of happiness and
โอ้โหกอด จะให้มีค่าอีกแล้ว
ตาวันจันทร์
คืออะไร
เราก็บอกตาวัน
ซาวันจันทร์คืออะไร
เป็นยังไง
โอ้ย เละเลย
Is worth cherishing.
อ๋อตกกัน ตายไหม ตาย เฮ้ยแหลกอะไรเนี่ย โอ้เยอะเยอะเกิน ฟิกละ ตายปะวะ สวย ยังรักกัน ฉันจะหายไปตลอดกาลอยู่ไหนเนาะ เอ้ยอยู่ในพุ่ม โอ้โห น่าเบื่อเกิน จริงเหรอ
The queen slumbers because of a child.
เพื่อนเล่นไม่ได้ แบทแมนอยู่นี่ไม่เล่นนะไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น โอ้เพื่อน โหดูดิ ไปละ เนี่ยมันจะเล่นยังไงอ่ะ โอ้โหจะโชว์ไม่ได้โชว์เลย ตายอย่างเดียว พอละ
The forest is my friend.
เจอแต่ตัวที่มันแบบ โอ้ elandorr ก็เล่นไม่ได้ตัวอะไรก็เล่นไม่ได้ ไปเล่นไหนก็ไปไม่ทันละตอนนี้ ดูดิแข็งเลยแข็งเลยแข็งเลย ไม่บวกเลยครับโห ตายอีกแล้ว เติมเลนไหนก็เติมไม่ทันละ เก่งมากนะเตี่ยวเซียนนะเก่งเก่งเก่งจริง เคลียร์ด้วย โอเค ก่อนเลย นี่ไงตี ถอยดิ ไม่ตีหรอก
Is worth cherishing.
เลนไหนก็ไปไม่ทัน ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาทางนี้เรามาทางนี้โหไม่ได้ว่ะปล่อยกลางกลางไป
Innocent curiosity.
เปิดมาก็ต้องออกล้างก็ต้องออกครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ระวังอยู่แล้วล่ะ เนี่ย จะเคลียร์ยังไงวะ ไม่น่าเล่นเลย
Sow the seeds of happiness
ฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรก็ไม่ได้เล่น
and harvest joy.
ดูว่าเยอะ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  มาดิตัวเดียวโอ้ย โอ้ ไม่จับแล้ว elandorr ตัวโอ้โหโอ้ เล่นวูคองดีกว่ามั่นใจกว่านี้เยอะแพนด้าเล่น ดูดิเดียวจะล่วงคิดไง พอเกมตามโคตรทุเรศอะ elandorr ตายนะก็ตายตายแน่ๆ
Is worth cherishing.
ดูดิ เออทำไมเราต้องเป็นคนตายก่อนไมโอวะเอ้ยไม่ใช่ ตายก่อนทูเลนวะ โหเอาบัฟไปด้วย เหลือสี่คนเรากลับฐานกันหมดเลยเมื่อกี้ <laughs> น่าโดนล้วงอ่าเรียบร้อยอ่าไม่ตาย มาดิตัวเนี้ยเออ เอาดิเอาดิ เออเหมือนเก่งอ่ะไม่ได้เก่งหรอก
Dark Slayer ให้ที
เราเก่งแค่พลาดเยอะไปหน่อย โอ้ เอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่เกมตามหนักเลยเทคนิคหนึ่งสองไม่ได้ใช้ไม่ได้ชงไม่ได้ใช้กันแล้ว ก่อนเธอจะไปเอาบัฟแดงเอาเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอได้ไหมเอา เอาละพี่ชาย เก่งมากอะไม่ไม่รู้ไม่รู้แต่เมื่อกี้ไม่เข้า จะรวมตัวไงพี่ไปคิดก่อน
Has been summoned. Harvest joy.
ตาย
Our base tower is under attack.
มาให้หน่อย ตีอะเกมตีอะ ออกกอสโลเดียว ออกก่อเกิดแล้วไม่มีประโยชน์เลย เคลียร์กลาง ดูดิ เฮ้ย ซื้อของอยู่ โอ้รอมาทำไมอ่ะซื้อของอยู่อ่ะ เออเออเอาดิเอาดิเอาดิ น่ะอารมณ์จับตาย ตายบทสลิมก็ตายตายบทบททีม โอ้ย สายตาแล้วนะ มันจบแล้วโอ้ โอ้รีบดันสามทางด้วย สองคนเกิดทันปัว ไปไปบนเลยไปซ้ายเลย โดดเลยโดดเดี๋ยวนี้เลย โดดโดดเร็วเร็ว โดดดิโดดวะ โอ้ โอเคได้อยู่ ตามทาง รีกูด ตายจ้ะ มาดิ แล้วก็เก็บไม่ได้ เกมตามได้เกมตามได้คลิปมา อะไรตีเอง
Time will ease the pain,
โอ้
but will not heal the wound.
คลิปดันทุกทิศเลย โอเคได้อยู่
Where it came from.
เริ่มกลับมาละ เสียสามทางนี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เคลียร์คลิปไปได้อยู่สลิม
ถอยระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่ไม่ต้องตีไม่ต้องตีไม่ต้องตี
The forest has everything you will ever need.
ถึกเลยออกถึกเลยจะไม่ ต้องโดนล้วง มาอยู่ก็ตีมังกรอยู่เห็นไหมเออเอาดิ โดดดิเออโดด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 เข้าไป หมดตี ตาย
Dark Slayer has been summoned.
กลับไปเร็ว
Our base is under attack.
เอา
An enemy has been defeated.
โอเค
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
คีปไม่เคลียร์กัน ฮึบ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  กลับมากลับมากลับมาไหนก้อนมาไหนก้อน ก่อนดีเนาะไหนก่อนดีเนาะเลือกไม่ถูก เลยเนาะ
Everything is worth cherishing. Your team has destroyed a tower.
มันดีแพนด้า
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตาย จบได้
Your team has destroyed a tower.
มาดิ
Ultimate.
มาดิเฮ้ยไม่ตัวนี้ มาดิ สายถึกแล้วถึกจัด
Your team has destroyed
โดดดิโดดดิรออะไรอะโดดดิ ทีไม่โดด อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยตายดิ ตายตายครับตาย เรียบร้อยตายเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ฮะ เอาสายนี้แหละคุ้ม เอาไม่ได้เพื่อน จบแล้ว เกมตามอย่างหนัก จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้โหคีบเยอะคีบเยอะคีบเยอะรวยรวย
ก็เกิดดีกว่า ขายอะไรดีอะ พี่ใหญ่มันได้ดักนะอยู่ดักมันอยู่ดัก เอาไม่อยู่ละ โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งแม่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 เล่นเกมอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าอย่านี่อย่านี่อย่า
Pain,
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเสียงขึ้นเสียง
but will not heal the wound.
เล่นเกมอยู่เล่นเกม เฮ้บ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  เฮ้บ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  เฮ้บเฮ้บ โอ้ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีจ้ะ
Our base is under attack.
วิ
Is worth cherishing.
ติดไปเลยวะ เนี่ยพลิกได้เนี่ยพลิกได้เนี่ยพลิกได้ก็ตอนนี้แหละพลิกได้ เพิ่ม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  ขายนี่เลย
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
โจมตี มา บอกแหลม นี่ แรงจ้า โอเคคลิปฝั่งนั้นแบบ โหถ้วยไปไหน ฟึบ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 ตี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 ไปตีไปโห เคลียร์เลยไปเคลียร์เลย โอ้ยสะดุ้งนึกว่า
Sow the seeds of happiness
ได้ได้ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
and harvest joy.
เคลียร์เคลียร์กองนี้ก่อน ฟึบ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  ตาย ติดได้ ตายดิ เฮ้ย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 
An enemy has been defeated.
ผมไม่ตายคิดไม่หมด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  คิดไม่หมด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  มาดิมาดิมาดิเอามาละเอามาละ มาละแบทแมน หมดไป อ้าว ได้ดีอย่างเงี้ยจุ๊บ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 ชนะเฉย <laughs> เดี๋ยวดิ โอ้
The forest has everything you will
โอ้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  โอ้โอ้ ว้าว ว้าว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  <laughs> ชนะ